จุ่มขา ไม่ลงยังไม่ลง
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่บีหนูอยู่ตรงสระน้ำเนี่ย สระที่ถ่ายรูปตอนแรกอะเดินมาเร็ว เทลมันอยากไง นะพี่บีแค่นี้ก่อนนะ อ่ะ พ่อกำลังเดินมา เอาดิ ลอยไปเลย ขาถึงไหม
ถึง
โอเค ถ้าขาถึงก็โอเค
ขาถึงจะยืนได้
โอเค แต่น้องน่าจะไม่โอ เพราะว่าลึก
ไอทีน่าถึงขอบหรือไม่ก็ไม่ถึงเลย
ลอยดิ ลองลอยดิ
ไอทีมถึงไอทีมถึง
ลองลอยดิ
แต่ว่าน่าจะมิดจมูกมันอะ
เทล
เย็นมากเลย แต่ตอนที่เธอไปเล่นทะเลที่เธอไปเล่นก็ประมาณนี้เลย ลึกพอๆกันเลยที่เธอไปเล่น
โหทำเหมือนว่ายน้ำเป็นเนาะ ลองทำท่าเหมือนว่ายน้ำดิ เหมือนว่ายน้ำเป็น แต่เปล่าเลย <laughs> ว่ายไม่เป็น
ต้องนิ่มนวลกับมันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจม
นั่งขัดสมาธิบนน้ำเหรอ
มาดิโดดลงมาเลยโดดลงมาให้ทีมจมน้ำแน่
มาทีมา มาทีมา
เล่นได้ไหมอ่ะ
เล่นได้
ทีมมันถึงประมาณนี้ทีมเลยนะเนี่ยมิดจมูกทีมแน่ถ้าทีมยืนอะ
พี่มาลงได้ คุณปุ้ยบอกลงได้ทุกสระ
ลอยเฉยๆก็พอ ขามันต้องถึงพื้น
ลงได้ไหม
ลงได้
เฮ้ย เด็ก
ทีมก็ลอยไปเลยลูก
อืมมีชูชีพอยู่ไม่กลัว อืม
ไม่ถึงขาทีมเลย
มันลอยลูก
น้อยเออ
ว่ายน้ำ
เอาว่าอีก
น้ำเย็นจังเลย
น้ำเย็นและแดดร้อน
ที่มันลอยดูดิ
นี่ไปตรงร่มที่ลูกเนี่ยมันมีร่มอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ไปทีมไปลบกัน
เออไปพาน้องไปทีม
ทีม
ทำไมอ่ะ
ขาถึงไหม
ทีมว่ายไป
อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้วไอ้ช่วงเนี้ย
ไม่มันร้อน
ตรงนี้มันร้อน
กินร้อน
แม่ยุ้ยเขาจะได้ยืนร่มๆ
เทลจับมือน้องไปไป
ไม่มันตอนนี้มันไม่ร้อนให้ทีมไม่ไปเลยสักพักอะมันจะเริ่มร้อนแล้ว
ไปจับมือน้องไป
พี่เล่นมาก่อนที่พี่รู้
ไปตรงนู้นไป ตรงร่มนิดนะ
พี่บี
อันนี้ถึงจุดเด้อ
แม่ยุ้ยก็ไป
ไม่จมว่ามีชูชีพ
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมึงทำท่านี้ก่อน
ทีมดู เหนื่อย อย่างนี้ อย่างนี้ทีมทำงี้ ทีมดูขาพี่นะ เงยทีมดูทั้งแขนทั้งขาเลยทีมดูหันมาหาพี่
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห
ทีมดู
ตีขาเฉยๆก่อนก็ได้
ดูนะดูนะ ดูขาพี่ทีม
ตีขาเฉยๆก่อนก็ได้
เฮ้ยก็ถึงอยู่นะถึงอยู่นิด
มาทีมแหวกมาแหวกมา ทีมแหวกมา
ก็แปลว่าไม่ถึงเลยแหละโอ้โหขยับไม่ได้เลย
ใช้มือลูกใช้มือใช้มือว่ายขาด้วย
ยิงกวัก
เห็นไหม
น้ำอย่างนี้นี่ทีม
ลอยแล้วลูก
กวักน้ำอย่างนี้ เนี่ยทีมอย่างนี้ดูพ่อนี่ ทีม นี่ดูพ่อก่อน
มันลอยจริงๆนะทีม
ตีขาด้วยตีขาเพื่อไปแล้วนะ
ทั้งๆที่หนูว่ายน้ำไม่เป็นมันก็ลอยแหละ
โอ้ย เจ็บ
เจ็บอะไรลูก
เจ็บอันเนี้ยจักแร้
มันลังไง
ค่อยตีอ่ะ
เนี่ยทีมมาทางนี้นี่ลูก
เดี๋ยวขยับมาตรงนี้หน่อย
เนี่ยทางนี้น่าจะไม่ลึก
โอ้ย ขอขึ้นก่อนแล้วกัน
มามามา ว่ายมาว่ายมา มือด้วยมือด้วย
ไม่ต้องอันนี้เริ่มหัดละ หัดเป็นแบบไม่ต้องใช้มือ
ใช้ดิมันต้องใช้มือด้วยทีม
ใช้ประคอง เฉยๆนั่นแหละ แต่จะไปตรงแม่นะจ๊ะ
จ้า
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ค่อยๆตีขาค่อยๆตีแขน
เหมือนปั่นจักรยานใช่ไหม
ตีตุ่มตีตุ่ม
ยังปั่นจักรยานอยู่
เดี๋ยวอย่าไปฝืนขาน้อง
ปั่นจักรยาน
เดี๋ยวอย่าไปฝืนขาน้องเดี๋ยวน้องเป็นตะคริว
โอ้
เดี๋ยวก็ว่ายให้น้องดูเดี๋ยวน้องก็ทำตาม
โอ้ยอะไรอะไรอะไรเนี่ย
อะไรพี่ทำอะไรตั้งแต่ที่ว่าของพี่อยู่
ไปแกล้งมัน <laughs> มันกำลังตั้งใจอยู่ เทลเดี๋ยวน้ำเข้าหูน้อง
เอ๊ะ
เล่นเบาๆเดี๋ยวมันจะปวดหูอีก
ปวดหูปวดหู